แล้วก็เข้ามาแทนยิ่งลักษณ์ประชาชนไม่ได้ออกไปโทษจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็มีแต่พวกโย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 เนี่ยพวกที่ ตาบอดตามืดพวกเนี้ย ก็ก็ไปตามภาษาคนตาบอดตามืดสักวันหนึ่งเขาก็คง วิ่งไปชน อะไรตายเอง เพราะเขาตาบอดตามืดเขาวิ่งไปชนเอง นะ นะ เพราะงั้นการทำงานอย่างนี้เนี่ย เป็นการเกิดมาในชีวิตไม่สูญเปล่ามีประโยชน์คุ้มแสนคุ้ม นะ นี่ขยายความให้คุณสิริมาหายโง่หรือยัง <laughs> อ่า เราไม่ต้องเอาอะไร เราจะต้องได้อะไรตอบแทนคุ้มหรือไม่คุ้มก็มันคุ้มที่เราได้เสียอย่างแอบสูตเลยอ่ะ เสียอย่างทะลุทลาดเลย อ่า ฮะ